สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังครับ พวกเราคงได้เห็นได้ยินชื่อเสียงของคุณหมอเหรียญทองแน่นหนาแล้วนะครับ ซึ่งคุณหมอเนี่ยเป็นเจ้าของโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ ด้วยท่าทางและท่าทีของท่าน ที่ยึดมั่นในความจงรักภักดี ความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งอาจจะเรียกว่าท่านเป็นผู้กล้าแห่งยุค ที่กล้าต่อกรตาต่อตาฟันต่อฟัน กับพวกล้มเจ้า หรือที่พวกเราเรียกกันสั้นๆว่าพวกม็อบสามกีบ ที่สำคัญที่สุดก็คือท่านรักและชื่นชอบทีมพิธีกรและทีมงาน Top News เหมือนกับพวกเราทุกคน ซึ่งท่านก็ไม่ได้ชอบแต่ปากนะครับ ท่านประกาศซื้อโฆษณาตั้งแต่ Top News ยังไม่ออกอากาศ วันนี้ท่านมาบันทึกรายการขอชัดๆของคุณต้นวรเทพ และท่านก็ได้ตอบคำถามต่างๆอย่างชัดเจน โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์
โจมตีกันพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรียังคงเหมาะสมในสถานการณ์นี้ไหม
ผมตอบตรงๆไม่ชัดๆเหมาะสมที่สุดเหมาะสมยิ่ง ทำไมผมต้องพูดคำนี้นะครับบางคนที่ต่อต้านพลเอกประยุทธ์ก็บอกพวกเดียวกันทหารด้วยกันไม่เกี่ยวครับผมขอเรียนตรงๆทำไมผมถึงว่าเหมาะสมยิ่ง วันนี้เนี่ยถ้าท่านดูคณะท่านนายกรัฐมนตรีท่านไม่ได้เป็นศัตรูกับใครแต่ท่านจะเป็นศัตรูกับอาริราชศัตรูเท่านั้น
อืม
นะครับแต่ถ้าไม่ใช่อาริราชศัตรูท่านรักทุกคนแม้ไม่รักท่านท่านก็ไม่สน
อืม
วันหนึ่งเมื่อใดก็ตามที่ราชอาณาจักรไทยสงบสุข บ้านเมืองเดินไปได้ นะครับ ท่านอยากจะลงจะตาย ผมเชื่อท่านผมเชื่อว่าสิ่งที่ผมคิดท่านคิดอย่างนั้นถ้าวันนี้ไม่ใช่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ผมเชื่อว่าบ้านเมืองลุกเป็นไฟเป็นมิคสัญญี
อืม
นะครับ ผมไม่เชื่อว่านักการเมืองคนไหนจะมีบารมีพอสถาบันการศึกษาอันนี้สำคัญมากไอ้เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับจะต้องใส่ใจแล้วก็ให้ชุดความคิดที่ถูกต้องนะครับไม่ใช่ว่า
ครับ
สิทธิเสรีภาพในการแสดงออกแล้วก็ไปบั่นทอนสถาบันพระมหากษัตริย์บั่นทอนความมั่นคงแห่งรัฐ ก่อความไม่สงบ อันนี้ไม่ใช่สิทธิเสรีภาพที่จะนำพาประเทศไปสู่ความสงบ
ครับ
นะครับถ้าตราบใดที่มีสิ่งเหล่านี้ยังให้ร้าย ป้ายสี นะครับโดยเฉพาะสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งไม่สามารถจะไปโต้ตอบอะไรกับประชาชนได้เนี่ย
ฮะ
อันนี้มันก็จะยากที่จะไปถึงจุดนั้น
ครับ
การข่มขู่นี่ ไม่เคยทำให้ผมจิตตกขวัญฝ่อ นะครับแต่อันนี้มันคือลักษณะส่วนตัวของผม
อืม
แต่ผมจะบอกให้ประชาชนโจรและประชาชนเป็นอย่างผมอันนี้คงบอกไม่ได้ถ้าเรา คนจงรักภักดีคนปกป้องสถาบันรวมกลุ่มกันพลังเป็นพลังแผ่นดินความฮึกเหิมเหล่านี้วันนี้เป็นสถานการณ์เป็นอย่างนี้นะครับ
ฮะ
พลังแผ่นดินแห่งการจกปกป้องจงรักภักดีเนี่ยนะจงปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์มันฮึกเหิม เพราะฉะนั้นเนี่ยกระบวนการอริราชศัตรูจะ ฝ่อลงในฝ่ายอริราชศัตรูแสดงความถอยเถื่อนไปเรื่อยๆนั่นคือจุดผกผันของกระบวนการเหล่านี้
อืม
แล้วก็จะถูกกดไป
ครับ
นะครับดังนั้นผมถึงเรียนว่า
เพราะฉะนั้น
ผมจึงต้องทำอย่างไรที่จะต้องปกป้อง กระบวนการยุติธรรม โดยตุลาการ
ฮะ
อย่าได้มีแนวร่วมนี้เข้าไป เพราะมิฉะนั้นแล้วเนี่ยมันจะทำให้ขบวนการเหล่านี้เนี่ย จะทำรงยังคงเชื้อชั่วอยู่
ครับ
ในราชอาณาจักรไทยเป็นไปได้ครับคือไม่จงรักภักดีต่อสถาบันไม่เป็นไร
ครับ
แต่อย่าบั่นทอนจาบจ้วง นะครับ
อย่าอาฆาตมาตร้าย
อย่าอาฆาตมาตร้ายคุณไม่รักพระเจ้าอยู่หัวไม่มีใครเขาบังคับคุณประชาชนก็ไม่
ไม่มีใครสั่งให้คุณรัก
โกรธและคบกันได้ด้วย แต่อย่าไปหมิ่นไปให้ร้าย นะครับไปอาฆาตมาตร้ายต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ถ้าคุณอาฆาตมาตร้ายอย่างนี้มันเกินกับคำว่าไม่จงรักภักดี
อืม
ไม่จงรักภักดีแล้วอยู่เฉยๆ ทำงานไป นะครับไม่ต้องมาให้ร้ายไม่มีใคร
คุณก็อยู่ของคุณไปไม่รักก็อย่าคิดชั่ว
ถูกต้องมันก็สังคมก็อยู่กันได้
ถูกไหม ฮะ
แต่ถ้าคุณคิดชั่ว คุณก็ต้องรับกับผลกรรมนั้น
อืม
นะครับมันเป็นธรรมดาเอาอย่างนี้คุณต้น
ฮะ
กฎหมายอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราไม่ทำผิดมันก็ไม่เดือดร้อนถ้าคุณจงใจไปทำผิด มาตรา 112คุณต้องจงใจเท่านั้น นะครับ
คือมันห่างไกลจากชีวิตคุณเหลือเกินถ้าคุณไม่จงใจอ่ะมันไม่ใช่หรอก
มัน ถ้ามัน ใช่ มันไม่มีปัญหาผมเรียนตรงๆนะครับผมขอกลับมานิดหนึ่ง สมมุติว่าวันนี้เราไม่มีมาตรา 112นะครับ แล้วให้สถาบันพระมหากษัตริย์ไปฟ้องร้องเอาเอง สถาบันพระมหากษัตริย์ท่านก็ไม่ฟ้องร้องหรอกครับ
ฮะ
แต่ปัญหาความไม่สงบเรียบร้อยภายในประเทศจะเกิดขึ้นอย่างรุนแรง นะครับเพราะประชาชนที่จงรักภักดีเขาจะเหลืออดในเมื่อไม่มีมาตรา 112ในดำเนินการคนเหล่านี้เราจะไปพึ่งอะไรนอกจากศาลเตี้ย
ใช่ความอดทนมันหมดอ่ะ
ถูกต้องไหมครับ ถ้าคนจงรักภักดีต้องพึ่งศาลเตี้ย แล้วอะไรจะเกิดขึ้นก็การประหัตประหารความไม่สงบสุขเรียบร้อยภายในประเทศจะเกิดความรุนแรงการประหัตประหารอย่างรุนแรงที่สุดเพราะฉะนั้นการที่ท่าน ยกเลิกมาตรา 112 หรือมาตราบทบัญญัติที่ปกป้องพระมหากษัตริย์แล้วเนี่ยนะครับนั่นหมายความว่าท่านกำลังจะจุดชนวนความรุนแรงอย่างยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติไทยแม้จะใช้วาทกรรมสวยหรูว่าปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ทำไมถึงเกิดคำนี้ว่าปฏิรูป ขบวนการอริราชศัตรูรู้แล้วว่านะครับถ้าท่าน ล้มสถาบันพระมหากษัตริย์ท่านตายอย่างเดียว เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าเกิดการ ต่อรองกันนะครับต่อรองเพื่อปกป้องตัวเองใช้คำว่าปฏิรูปสถาบันเพื่อปกป้องขบวนการนี้ไม่ให้รับผลกรรมแห่งความรุนแรงที่จะเกิดขึ้นคุณจะปกป้องพระเกียรติยศนะ
ฮะ
ด้วยแนวคิดใหม่ๆของคุณแต่หาใช่ไหม มันเป็นการ ลดการปกป้องพระมหากษัตริย์ลงไปอีกหลายขั้น เพื่อให้สู่อนาคตที่จะกร่อนไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันเป็นไปไม่ได้เลย
ครับ
นะครับเมื่อไรก็ตามที่เกิดขึ้น
อืม
เมื่อนั้นความไม่สงบสุขจะเกิดขึ้นทันที
ครับ
นะครับไปดูประเทศไหนก็ได้ที่คุณคิดว่าคุณจะไปด่าประมุข
นี่เราไม่ได้ไล่คุณไปให้สบายใจดีกว่าอย่างนั้นหรือเปล่า
นะครับนั้น ถูกต้อง ถูกต้องง่ายที่สุดเลย นะครับหรือไม่ไปก็ลี้ภัยไป นะครับ
ตรงๆอย่างนี้แหละ
คือไม่ต้องมารบราฆ่าฟันไม่ต้องมาทำสร้างความไม่สงบสุข
อืม อืม
คือจริงๆแล้วสิ่งเหล่านี้เนี่ยผมว่า ผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าวันนี้เนี่ยที่มาก่อความไม่สงบสุขแล้วคุณจะได้สิ่งที่คุณใฝ่ฝัน และสิ่งที่คุณใฝ่ฝันคุณคิดว่า ถ้าปฏิรูปสถาบันพระกษัตริย์แบบพระมหากษัตริย์ไร้เกียรติยศไร้อะไรต่างๆอะไรของคุณที่คุณหรือถ้าล้มได้ล้มไปแล้วคุณคิดว่าคุณจะได้ แผ่นดินแห่งความสงบสุขความเจริญอย่างที่คุณคิดหรือไม่ผมไม่เชื่อนะครับผมขอพูดวันนี้ต่อหน้าสื่อผมเนี่ยคนหนึ่งก็ต้องเป็นผู้นำประชาชนที่รบราฆ่าฟันกับพวกคุณ
อืม
ถ้าไม่มีสามารถผมก็เรียนตรงๆว่าผมก็ต้องรบราฆ่าฟันนะครับแต่ถ้าคุณเปลี่ยนแปลงคุณได้เจอสิ่งเหล่านี้แน่